ที่นนทบุรี แถวๆหน้าวัดบ่อพี่มิวคุณผู้ชมครับสองพ่อลูกเขาขี่มอเตอร์ไซค์จังหวะที่กำลังถอยฮะนี่จังหวะนี้
อืม
ถนนน่ะจู่ๆมันก็ยุบยวบทรุดลงไปเลยฮะ
ค่ะ
สองพ่อลูกนี่เกือบตายนะครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้ารีบวิ่งมาช่วยเลยครับเพราะว่าสองพ่อลูกเนี่ยจังหวะที่กำลังถอยมอเตอร์ไซค์เตรียมจะขี่รถกลับบ้านเนี่ยนะฮะ ถนนตรงนี้ มันทรุดยุบยวบลงไปเลยฮะนี่จังหวะนี้แล้วรถยนต์น่ะโอ้โห เกือบแล้วนะถ้าไม่เบรกนี่คือจมมานะฮะส่วนแท็กซี่เมื่อกี้นี่คือเลี้ยวขวาเนี่ยนาทีแบบเฉียดตายเลยนะ ถ้าหากว่าเป็นรถใหญ่เนี่ยอาจจะลงไปลึกกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่านี่มอเตอร์ไซค์แล้วคนเป็นพ่อสติดีมากตั้งหลักนิ่งเลยฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งชาวบ้านมาช่วยลูกสาวได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะครับแต่คำถามคือว่าทำไมจู่ๆถนนมันถึงทรุดยุบยวบลงไปได้ พิกัดตรงนี้คือหน้าวัดบ่อครับหัวถนนท่าน้ำปากเกร็ดใต้สะพานพระราม 4 อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะฮะ 11:25 น.จากกล้อง CCTV ครับแผ่นปูนถนนเนี่ยมันหล่นยุบลงไปเป็นทางยาวทั้งแผงเลยลึก2เมตรกว้าง7เมตรยาว8เมตรแล้วน้ำมันซัดขึ้นมาเลยครับในตรงจุดนี้นะฮะอย่างที่เห็นคาดว่าอาจจะเป็นน้ำที่ซึมมาจากเจ้าพระยาหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
สองพ่อลูกนี้โชคดีมากครับพ่อมีสติ แล้วชาวบ้านก็มาช่วยได้ทัน หลายคนก็ลุ้นนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างที่บอกนะทุกคนปลอดภัยดีนะฮะนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ พระในวัด ถึงขั้นว่าต้องวิ่งออกมาดูฮะ
อืม
เพราะจากจุดนี้ที่ถนนทรุดลงไปเนี่ยไม่ได้ไกลจากโบสถ์มากนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชมพระเองก็ห่วงคนด้วยห่วงวัดด้วยเพราะว่าตรงนั้นเป็นกำแพงวัดเป็นป้ายชื่อวัดครับทีมข่าวลงพื้นที่เลยครับได้คุยกับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเห็นพ่อลูกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจังหวะนั้นรองเท้าลูกสาวหลุด
ค่ะ
หล่นไปบนพื้นพ่อก็เลยวนรถกลับมาดูแล้วไปหยิบรองเท้าเสร็จเรียบร้อยกำลังจะกลับถนนทรุดเลยครับ
ค่ะ
นี่นะฮะแม่ค้าก็เลยรีบวิ่งออกไปชาร์จตัวไปช่วยเหลือนี่จังหวะที่พ่อไปเอารองเท้าให้ลูกลูกสาวรอบนรถ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับก็เกิดเหตุการณ์เลย หลังเกิดเหตุรองนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดลงพื้นที่ตรวจสอบบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นโครงการก่อสร้างร้อยสายไฟฟ้าลงใต้ดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังพื้นที่ตำบลบางตะไนครับ ทำงานนี้โครงการนี้ ระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนละ สำรวจรอบๆหลุมเนี่ยนะฮะหลังจากที่มันยุบลงไป ถนนเป็นหลุมรอบเลยครับมีรอยร้าวมีความลาดเอียงกินพื้นที่วงกว้าง10 เมตร กำแพงวัดบ่อตรงจุดนั้นด้านขวาของจอเห็นไหมฮะมีรอยร้าวหลายจุดและเป็นห่วงมากคือโบสถ์เพราะว่าห่างจากหลุมตรงนี้แค่10 เมตร
อืม
พระถึงต้องรีบวิ่งออกมาดูด้วยครับกลัวว่าโบสถ์จะทรุดจะเอียงไหมโครงสร้างจะมีปัญหาหรือเปล่าก็ต้องเร่งตรวจสอบต่อไป เจ้าหน้าที่จากทางเทศบาลไปแจ้งตำรวจแล้วที่โรงพักปากเกร็ด
ค่ะ
เพื่อให้ทางการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด ขณะที่สมาชิกสภาเทศบาลนครปากเกร็ดครับว่าที่ร้อยตรีพานุพงศ์บอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากผู้รับเหมาของการไฟฟ้านครหลวงมีการขุดดินและทรายออกไปเป็นจำนวนมาก มันเลยอาจจะมีการไหลเลื่อนออกของทรายหรือเปล่าเลยเกิดเหตุการณ์นี้ฮะ
สาเหตุการยุบเบื้องต้นนะครับจากที่ผมได้คุยกับผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยได้มาทำการขุดนะครับท่อร้อยสายไฟบริเวณนี้นะครับซึ่งข้ามแม่น้ำไปยังเขตบางตะไนนะครับแล้วก็เกิดการทรุดตัวเนื่องจากอาจจะทำให้ เกิดมีการขุดในการนำดินนะครับแล้วก็ทรายนะครับ ออกมาจำนวนมากนะครับแล้วก็การที่ร้อยท่อเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ดินและทรายเนี่ยที่ ถมกลับไปตามเดิมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอจึงเกิดการทรุดตัวณบริเวณนี้เป็นวงกว้างครับ
ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะในขณะที่เจ้าอาวาสวัดบ่อครับพระคุณเจ้าบอกว่ากังวลมากเลยโบสถ์หลังใหม่สร้างไปกว่า70
ค่ะ
ล้านนะครับจะมีปัญหาทางโครงสร้างไหมจะยุบไหมจะทรุดไหมตอนนี้เริ่มมีรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วด้วยครับท่านก็พาทีมข่าวไปสำรวจชี้ให้ดูเลยนี่รอยร้าวตรงจุดนี้แตกแยกมาแบบนี้ครับ
ค่ะ
ความเสียหายถ้าหากรอบด้านข้างนี่ก็ ไม่ต่ำกว่า5 ล้านเพราะว่ากำแพงนี้พระทำไปหมด2 ล้านแล้วก็ทีนี้ความโบสถ์
ใช่เพราะต้อง ดินอีก
ใช่ตัวโบสถ์ตัวถนนอะไรนี้อีกเพราะเฉพาะตัวโบสถ์นิยม70
อืม
ล้านแต่ทีนี้พอมาโดนแบบนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นยังไง
ครับ ก็กังวล ก็กังวลใจว่าจากตรงเนี้ยริมถนน
ใช่ อนา
กำแพงอาจจะลามเข้าไปที่โบสถ์
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมคะและล่าสุดค่ะมีข้อมูลที่น่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะเป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่วิศวกรโครงการบอกว่าสาเหตุเกิดจากการทำงานของการดึงท่อร้อยสายไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นท่อ PPE แล้วก็จะมาโผล่ทางฝั่งปากเกร็ดทำให้ทรายที่ผสมกับน้ำตรงจุดนี้ มีการไหลออกไปช่วงที่ดึงท่อ ในตอนกลางคืนนะคะไม่มีรถวิ่งถนนเลยไม่ทรุดตัว
ครับ
พอเช้ามารถขนาดใหญ่วิ่งถนนเลยทรุดค่ะ ส่วนน้ำที่เห็นเป็นน้ำจากท่อน้ำทิ้งนะคะ
โอ้โห
ก็คือน้ำเสียค่ะน้องคิงคุณผู้ชมคะมันคือน้ำเสีย ก็อยู่ระหว่างการนำเครื่องจักรไปดำเนินการสำรวจความเสียหายซ่อมท่อน้ำทิ้ง จากนั้นก็จะทำการบดอัดเทปูนเทถนนราดยางให้กลับสู่สภาพเดิมจะเปิดใช้ถนนได้ตามปกติช่วงเช้าวันอังคารนะคะ
โอ้นี่เพิ่งวันเสาร์เองนะฮะ
ใช่ค่ะเช้าวันอังคาร
อีกประมาณสักวันสองวันนี้ก็คงจะต้องเลี่ยงเส้นทางจราจรเส้นนี้ไปใช้เส้นอื่นก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ